สงกรานต์ปีนี้มีตู้ฟังเพลงหรือยังครับสำหรับคนที่งบไปน้อย กินเหล้านอกบ้านนอนนาแนะนำเลยตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเบสแน่น กลางใสนอกพื้นที่สบายครับ ใน สอง รุ่นนี้ครับผมครับ สอง รุ่นนี้แตกต่างไง หน้าตาเหมือนกันก็จริงครับ แต่เวอร์ชันการใช้งานแตกต่างกันมาก อย่างฝั่งนี้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน พอร์ตหน้าไม่ต้องง้อในห้องออกนอกพื้นที่เบสกระหึ่มแน่นอน ดอกเบส หกจุดห้า นิ้ว สอง ดอก กลางดอกใหญ่อีก สอง ดอก แหลมอีก สอง ดอกครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับ พร้อมด้วยข้างในแบตเตอรี่ในตัวครับ ยกพกพาได้สบายไปข้างนอกบ้าน ไปแคมปิ้งได้เลยครับผม ชุดนี้มาในราคา เก้าพันเก้าร้อย ครับผม ฟังก์ชันการใช้งานก็ระบบบลูทูธ ปรับเบส ปรับกลาง ปรับแหลมได้แยกอิสระสำหรับตัวนี้ถือว่าดีมากสำหรับตู้ เก้าพันเก้าร้อย ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ขยับมาฝั่งนี้ใครที่อยากร้องเพลง อยากเป็นนักร้อง ร้องในบ้านแล้วเขาว่าเสียงไม่ดี นู่นเอาไปร้องคนเดียวครับผมครับ ที่โล่งแจ้งสบายสำหรับตัวนี้ พอร์ตหน้าเหมือนกันครับ หกจุดห้า นิ้ว สอง ดอก กลาง สอง แหลม สอง เหมือนกันครับ แต่ตัวเนี้ยเพิ่มมา หนึ่งพัน บาท ได้ช่องเสียบไมค์มาด้วยครับผมครับ สามารถเสียบไมค์ร้องเพลงได้เลยครับ ในช่องไมค์ก็มีฟังก์ชัน Echo มาครบทุกอย่าง ปรับเบส ปรับกลาง ปรับแหลม เสียงไมค์ได้ด้วยอิสระสำหรับตู้ใบนี้ครับผมครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้ที่ผมออกแบบมาครับคือ หนึ่ง ต้องการออกงาน outdoor ให้เยอะมากขึ้นครับ ผมก็เลยใส่กลางตัวใหญ่ครับผมครับ ต้องการให้เบสทรงพลังมากขึ้นครับ เราก็ใส่ สอง ดอกเพื่อให้เบสรูปลักษณ์ที่แข็งที่แน่น และมีเสียงที่แรงออกไปสำหรับงาน outdoor ดีสุดสำหรับ สอง รุ่นนี้ถือว่าออกแบบพิเศษ ตู้ใหญ่แล้วมันก็ต้องหนักไม่สามารถใช้สายได้ แล้วก็ออกแบบเป็นครับนี่หูยกสองข้างครับผมครับหูยกสองข้างหนักพอสมควรนะครับ ตู้ใบนี้อย่างต่ำก็ สิบ โลอัพครับผมสำหรับตู้ใบนี้ครับผมถือว่า หนักมากครับผมครับ
พี่ชายขอบคุณค่ะ ย้อนหักไอ้ลายกับกายก็สร้างเถิดยาไปเยี่ยนเข้ามาเว้นกรรมยะตามสานี้บ่ใส่สานะแทนค่าแนวคนบ่ดี แต่ว่าชาตินี้ขอให้สุขใจของใจอายให้บ้านเบาใจปานไข่เสือเจ้าแม่ โนสดโนแค่ปานแต่แปลกอย่ามาบ่พื้นได้มีความสุขกับไอ้ทั้งวันทั้งคืนมันก็สุขพื้นชีวิตของน้องแล้วนะ ภาษาปาเมียของอายภาษาปาเมียของอายหักหัวใจน้องจะเป็นคนเบิ่งอย่าเป็นคือผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้บ่ดีแท้บ่พี่ชายให้เบาใส่ว่าฉันเป็นคน
ตัวนี้ครับหลักใหญ่ใจความก็สามารถใช้งานได้เด็กประสงค์กว่าเครื่องเสียงชุดใหญ่สำหรับใครที่ต้องการมีเครื่องเสียงชุดเล็กไว้ฟังเพลงไม่อยากมีตู้ใหญ่ไม่อยากมีมิกไม่อยากมีอะไรครับก็ตัวนี้ก็ไปฟังตอบโจทย์ได้น้ำเสียงที่ออกมาก็ถือว่าแรงพอสมควรสำหรับชุดนี้เพราะว่าออกแบบเป็นพิเศษงาน outdoor โดยเฉพาะครับผมครับก็มีสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็มีไมค์ครับสำหรับลูกค้าในที่อยากร้องเพลงฝั่งนี้ก็มีไมค์ครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านฝั่งนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผม